เทวดาบอกว่า
เอาล่ะนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนะมาอยู่กับผมเช่นเคยนะแมวขอบตาดำนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบเบสบอลกันนะครับนะในช่องนี้ผมไม่เคยเล่นกันเลยนะโอเคครับ
ผมอยากไปเกิดใหม่
จังหวะนี้เริ่ม มาครับ
ขอคิดล็อกก่อน
มาครับจังหวะนี้ อู้ มาครับมาจังหวะนี้เอาต่อ
เปลี่ยนดาบแล้วว่าเราควรเปลี่ยนดาบก่อนเวลา
ทุกคนครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าถ้าผมกดโลก AFK นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมบอกแค่นี้แหละครับโอเค มั้ง
คุณก็จะติดอยู่ในนั้นตลอดกาลเพราะมีความว่างเปล่า
มา โอ้มันค้างด้วยประเด็นเมื่อกี้ มัม ได้เวลาสุ่มดับสุ่มไม่ได้ สุ่มระเบิดสุ่มไม่ได้
เอ็กซ์คลูซีฟอะไรวะเนี่ย
ตาต่อไปจะให้เราสุ่มดาบหรือสุ่มระเบิดดีอะ
เราว่าสุ่มระเบิดบ้างดีกว่าเพราะว่าเขาเหงา
เรียบร้อย เงินยังไม่พอเลย
เนี่ยเราพอเนี่ยแต่เราเก็บตังค์ถึง2,000ดีกว่า
เอ็งมีเงินเท่าไหร่แล้วน่ะ
เรามีเงิน83
โอ้โห อ่ะตามจริงมันเติมได้ปะวะ
มันเติมได้นะแต่มัน อ๋อ
มันทำไมมันต้องเป็นเราตลอดเลย
โอ้ชิ ก็ไม่รู้อะ อะไรวะเมื่อกี้
เรียบร้อยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวขอสุ่มระเบิดแล้วกัน
คนท่าอยู่ด้านหลัง เอ็ก
อี
เอ็กเรชั่น
จะได้อะไรจะได้อะไรจะได้อะไรโอ้โหได้ระเบิดฟ้า คืออะไรวะ
การระเบิดสีฟ้าดีกว่าแล้วว่าเราเปลี่ยนสีเป็นการระเบิด
อ๋อละมันคือระเบิดแดงยังไงล่ะ มา
โอ้ย
เราชนะอีกแล้ว ตาต่อไปเราจะลองใช้ระเบิดสีอื่นดู
เดี๋ยวถ้าตาต่อไปพวกเราลองเล่นระยะไกลบ้างนะ
ระเบิดสีแดง อืม ได้มา
แล้วว่า เราว่าเราเอาดาบเหลี่ยมเราดีกว่า
โอเคครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะมารับรางวัลไม่นี่วะ
รับรางวัลหลังเลย
ไม่รู้
แล้วขอใกล้ๆแบบนี้แล้วก็จะ โอ๊ยเอ้า
เยี่ยม
ที่เราอุตส่าห์จะขึ้นไปแล้วบนซะหน่อย
ได้เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู อื้อหือเป็นหวัด
No!
อยู่บนนี้แหละยังหาแล้วไม่เจอหรอก มาเดี๋ยวทำให้ดูเลยเนี่ยดูเดี๋ยวทำให้ดู
อะไรวะอะไรวะ
อะไรวะ
มันเกิดอะไรขึ้น
งั้นว่าเราเปลี่ยนระเบิดดีกว่า กดดิ
มัน
เอากดดิ กดดิเอ้ยเดี๋ยวเกม โอเค
เรียบร้อยครับคุณ
ได้ละ มาโอ้โหมืดมาก
โอ๊ย
เอ้าไปได้ยังไงกัน
ลูกบอลมีการเหลี่ยมด้วยทุกคน
<laughs>
ลูกบอลมีการเหลี่ยมอ้อมมาด้านหลัง
ออกมาด้านหลัง
ลูกบอลอ้อมมาด้านหลังได้ด้วยเพิ่งรู้ แต่ถ้าตีด้านหลังกันแล้วมันมาด้านหน้าแล้วก็ตาย
และ
ลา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 
มา เอ้าเมื่อกี้อะไร
มากี เราไม่รู้ เราไม่เกี่ยวเราไม่รู้
โคตรแหลก เมื่อกี้อะไรทำไมเราตีใส่เองแล้วมันตีพริบตาแล้วคูลดาวอะไรอย่างกูคูลดาวอยู่เลย
I don't know I don't know I don't know
อือหือ มาต่อ
ลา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 เอ้ยครูดาวไม่ทันวัดทำไมเมื่อกี้ไม่มีครูดาว
ก็เองเผลอกดอ่ะ
เนี่ยแล้วไม่เจอ
อะไรเขาเองเนี่ย
เอาสี่ทีมันสี่ทีมอย่าเล่นเลย
โอ้โห มา เอ้าคน
เอ What
มาครับ
เราอยากโดนลูกบอลเกย์
ไม่ เอ้า เราผิดอะไรทำไมเกมมันเหลี่ยมกับเรา
ชาบูผมจะเป็นชาบูเดิมพัน
ชาบู
ชาบูเดิมพันครับไปน้อง ใครน้องมึงเออวะ อ๋อ
เกือบไปแล้วเรา เรียบร้อย
คนเห็นไอ้ตัวนี้ไหมทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูนะมันบอกว่า ไม่รู้
โอ้ <laughs>
มันบอกว่าโปรเซิร์ฟเวอร์
คืออะไรอ่ะ มีแต่โปอ่ะ
<laughs> มีแต่โปรเกมก็เสียดิ
อืมมีแต่โป
เกมเกมเสื่อมดิแต่โปรอะ
อือหือ
ไอหาแล้วไม่เจอหรอก
อื้อหือไม่เจอได้ไงเราเจอเองแล้ว
จริงดิ
นั่นไง
แล้วไม่เกี่ยวแล้วไม่ได้ทำ จุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเรียบร้อย
โอ้ย เราเผลอกดก่อน
เราอยากได้ไอ้นี่สักอย่างอะ
Thunder Dash คืออะไรวะ
Epic Blade what Epic Blade เอ้ยเป็นหนาไม่ทัน
เรายังไม่เคยใช้ skill อื่นเลย
What มันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เปลี่ยนดาบกันเป็นสีขาว
บอกว่าใช้ 50 win ในการทำ โอ้เรามี0 win
เรามีศูนย์วินเหมือนกัน
แล้ว win นี่มันต้องทำยังไงถึงจะได้
ก็เล่นในเซิร์ฟรวมไง แล้วก็ชนะให้ได้แค่นั้นแหละ
เอ้า มูทีกดรัวๆมันไม่ให้กดเว้ยอะไรเนี่ยเกม
เราจะเก็บตังค์เพื่อมีตังค์2,000
มันมีตัง54อยู่เลยเนี่ย
Waypoint คืออะไรวะ
ไม่รู้
สลับที่เหมือนกันเหรอ แต่นี่ต้องเติมไหม
เอ้า ตุยหลังเรา
จริงเราสามารถทาหลังก็ตีได้นะ
เรารู้เราเคยทำ
ซึ่งมันยากมาก เราควรซื้อ ability หายตัวก่อนหรือว่าเราควรซื้อไอ้นี้ที่เราไม่บอกว่า
มันคืออะไรเนี่ยที่มันเป็น skill 4,000อะ
skill 4,000 เดี๋ยว
ที่มันเป็นคนถือดาบอยู่อ่ะ
อ๋อนั้นโกงมากบอกแค่นี้แหละ
มันดียังไงวะ
เหรอ คือมันจะเร่ง speed ลูกบอลมั้งเพราะว่ามันบอกว่าบอลมันจะมี speed มากขึ้น ถ้าใช้ skill นี้แล้วมันตกใช่ไหมแล้วลูกบอลมันจะแบบความเร็วสูงขึ้นมาก แล้วเขาก็แล้วคนที่เขานี่เขานะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผู้คนคอมเมนต์มา
เอ้า
เฮ้ย
มาต่อ
นานเลยไหม อีกนานที่เรา อีกนานที่เราจะได้ตังค์2,000
เอ้าอะไรของเองเนี่ย
เอา <laughs>
หันหลังตีไอ้ยาหันหลังตีเหรอ
เราจะได้ว่าเมื่อวานเอ้ยเมื่อวานที่เองเล่นกับพี่เขาอะคือเองอยู่ด้านหลังใช่ไหมแล้วเองอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยดีเองก็ตีลูกบอลใส่พี่เขาแล้วพี่เขาทำเนี้ย ตีอยู่กับพี่อะแล้วเหมือนแบบ ตีอยู่กับพี่ปกติอะ
เอ้า แล้วเรากดบล็อกแล้วแล้วเราตาย
แล้วไม่เกี่ยวแล้วไม่ได้ท
เรากดบล็อกแล้วเราตายไปได้ยังไงกัน
ำในตังค์มี180แล้ว
อือฮึ180โลไวจัง
ไอ้เลิฟการ์ตูนดอก
อีกแล้วเพลงนี้อีกแล้ว โอ้ยพีทระวัง โอเค
เฮ้ยผมกดบล็อก
เราก็เผลอกดบล็อกเหมือนกัน Number one มันจะวี for you
เพราะ ดาบพระราชนีฮะ ดาบพระราชนีมันเก่งขนาด
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวเราสุ่มอันหนึงก็ได้อะ
Number one มันจะวี for you
เดี๋ยวสุ่มอันหนึงแล้วกัน
อือฮึ
มันอาจจะดวงดีก็ได้ ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอ้า เรากดแล้ว เกมเป็นไรเกมบอกกูหน่อยเกมมึงเป็นอะไร
เอ็ง
อาการนี้น่าจะหนักกว่าเราอีกนะเนี่ย
ฮอตดาบฮอตดอกฮอตดอก
Number one มันจะมี for you
อุ้ย
Number one มันจะมี for you เรามีเงิน79แล้วเหลืออีกแค่1 บาท
1 บาท คราวนี้เราลองใช้วิธีของคนกินเกรียนบ้างก็คือการ เดี๋ยวถ้าเราถึงใกล้ๆตัวปั๊บใช่ไหมเดี๋ยวเราลองใช้วิธีนี้บ้าง หรือการนั้นนะ เอามาเข้าเลย เดี๋ยวเอ็งยังทำไมเอ็งไม่เดินเข้ามา
เราก็บอลมันมาไวจะให้เราทำยังไงเราขอสุ่มของก่อนแป๊บหนึ่ง ดูกันครับว่าผมจะได้อะไรนะ
ไม่เองจะเล่นกด
ก็เราได้ดาบใหญ่มา
ดาบใหญ่เอาเองวะ กลมๆโนพิสโต
ดาบใหญ่ดาบใหญ่เอาดาบใหญ่เราไม่ได้
เดี๋ยวรอครับคุณ นี่
ดาบใหญ่เราไม่ได้
ดูดาบใหญ่เรา
อะไรวะ
ดูดาบใหญ่เรา
ดาบใหญ่เราไม่ได้เป็นไปได้ยังไง
คราวนี้เดี๋ยวใช้ step ของคนไม่รู้อะมันเรียกว่าไงเนี่ย มันใช้ไม่ได้
โอ้ไม่รู้
ต้องใช้ละ ก็คือเราจะเอานิ้วแล้วก็เอาสองนิ้วอะแล้วมากดแบบเนี้ย เนี้ยรัวเว้ย
เราก็ทำรัวๆ
คราวนี้เราไม่ใช้ step อย่างนั้นละ เราใช้ step ของคนที่เลื้อนอีกครั้งนึงกัน
เดี๋ยวเรา เองต้อง
ดูว่ามันจะทำ
เองเข้ามาหาเองต้องเข้ามาหาเราใกล้ๆได้ไหม
อ่ะ
เอ้า
เรียบร้อย
อะไรเนี่ยเรากดบล็อกแล้วเกมบั๊กอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่เกมมันไม่ได้บักแต่เกมเหลือเอง
เกมครับเกมเกมเป็นไรครับเกมบอกผมมาหน่อยครับ
ไอ้
อ่าน
นี่มันใช้5,000ทำอะไรได้วะ
เราก็ไม่รู้
อันแรกอะ ไอ้ทินสกินเนี่ย
เองเข้ามาใกล้ๆเรานะเอ้าเกม โอ้ย โอ้แล้วว่าอาการเกมน่าจะหนักแล้วนะตอนนี้
ทำไมเกมมันไม่ลงมือกับเราวะ
เลขอย่างมันให้มันเบี่ยงมาให้เราตลอดเลยเว้ย แต่ยังโชคดีหน่อยที่ตานี้มันไม่เป็นนะ
กามา คราวนี้เรา อืมโอเค
เอ้า
ก็จีดบกจึงก็บัสก็บัส
เราจะใช้สเต็ปเราแล้ว
บัส อันนี้เขาจะบอกว่า
อิซิมิมาริโอ
พรีเมียมกล่ องพรีเมียมจะไม่ได้ common สักอย่างหนึ่ง rare ได้ rare 90% legendary 10%มึงเอาไว้ทำไมสัก
โอ้เรียบร้อย เหลือแค่5 บาทแล้วก็จะสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
5 บาทแต่คุณชนะคราวนี้คุณจะได้ตังค์100
เอาไว้
บาท
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีกันแค่นี้แหละเอาไว้ EP 2นะครับบ๊ายบายครับ